สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 3 กุมภาพันธ์ครับ เกือบจะหลงวันหลงเดือนครับ เดี๋ยวจะพูดมกราอยู่นะ มกราโอเคครับ มาฟังในวิเคราะห์นิเคอิภาคเช้าอย่างคร่าวๆแล้วกันนะครับ ถ้าชอบแนวทางผมฟังแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านเนาะ เอาง่ายๆถ้าไม่ชอบหรือไม่ชอบเหมือนผมครับ ถ้าไม่ชอบอะไร ผมก็ไม่ดูครับ นะแต่ถ้าชอบใครอยากรู้แนวทางผมอยากรู้ว่าผมมั่ว อยากรู้ผมมั่วยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังก่อนนะครับ เช้านี้เปิดที่ 096 ครับ 096 มานี่มันน่าเบิ้ลจริงๆนะพูดถึงเนี่ย096 มานี่ ถ้าใครเล่นยี่จะรู้เลยเบิ้ลแน่วันนี้นี่ก็อีกเช้า โอกาสเบิ้ลเกิน 50% ครับผมว่าหรือเกือบ 50-50 เป็นมาโอกาสน่าจะ ให้ไป 51% แล้วกัน โอกาสเบิ้ลสูงครับ 09664 09664 เบิ้ลนะเบิ้ล จะเบิ้ลอะไรดีเอ่ยสักครู่ครับสักครู่ ขอดูแป๊บนึงครับขอดูสักครู่ครับ ก็ฝากไว้ครับใครชอบแนวทางของผมไม่อยากพลาดกดติดตามไว้กด Subscribe ไว้นะครับแล้วถ้ามีโฆษณาดูให้ด้วยครับฝากไว้ในใจเธอครับดูโฆษณาให้ด้วยเนาะ5วันนี้ผมมองอยู่2ตัวแปรครับ ปิด10แต้มเปิด10แต้มปิด10แต้ม แล้วก็ ถ้า10แต้ม5505น่าจะท้ายศูนย์บนล่างครับ น่าจะท้ายศูนย์บนล่างน่าจะออกแนวศูนย์บนล่าง ศูนย์บนล่างนะผมขอดูคู่เบิ้ล6 0060เลย โอเคครับเช้านี้เดินสุดศูนย์ครับน่าจะแนวทางนี้น่าจะท้ายศูนย์น่าจะท้ายศูนย์บนล่างอ่ะ เหมาะสำหรับขาลูดนะครับถ้าขายลูดถ้าศูนย์มาท้ายศูนย์บนล่างเด้งบนล่างเหมาะสำหรับขาลูดมากครับวันนี้ครับ เพราะชอบโหหลายเพราะชอบถ้าคู่ศูนย์บนล่างนี่ชอบหลายคู่มากเลยชอบเกือบทุกคู่ <laughs> เหมาะสำหรับขาลูดเลยครับวันนี้เอาชอบสุดเลย6000ครับ6000นะครับ6000แล้วก็5010ครับ5010 5010เนาะ แล้วก็80ถ้า80 80จะมาคู่กันบนล่าง80 90ผมดึงดาวมาดึงเลขดาวมา1ชุดแล้วกันคือ90นะครับ90 80จะไม่ใช่คู่กันนะครับจะไม่ใช่คู่กัน ที่ทิ้งคู่ไปคือ04 2040 ก็ชอบผมถึงบอกว่าเหมาะสำหรับขาลูดมากถ้าขาลูดโอกาสลูดเด้งบนล่างสูงมากนะครับเหมาะสำหรับขาลูดขาเจาะต้องลุ้นกันว่าเลือกคู่เจาะมาหรือเปล่าและสำคัญเลือกศูนย์และศูนย์มาหรือเปล่าอันนี้สำคัญสุดครับ <laughs> เมื่อวันจันทร์ศูนย์โอเคครับร้อยมัดหนึ่งครับ อ๋อร้อยมัดหนึ่ง ส่วนมากหนึ่ง10 แต้มโอเค10 แต้ม2 10 แต้มแถม28เป็น1หางครับ2882แถมไป ครับประมาณนี้ก็สำหรับหุ้นนิเคอิภาคเช้าครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางแล้วกันครับ ผมว่าโอกาสเบิ้ลสูงมากครับถ้าเบิ้ลผมเน้นไปที่ ท้ายศูนย์บนล่าง และท้ายศูนย์บนล่างตัวกลับของมันก็คือท้าย5บนล่าง ถ้ามาชุดเบิ้ลมันจะมา6000หรือถ้าในทางกลับตัวกลับของมันก็คือ00เท่ากับ55เท่ากับ55เท่ากับ05หรืออย่างครับถ้าไม่ดูตามตารางเอาแล้วกันชอบเลขไหนไปจับอยากเด้งบนล่างลองมาจับตามตารางดูกันครับเช้านี้ขอให้ศูนย์มาครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังผมโมครับสวัสดีครับผม